เริ่มแรกเลย
ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเล็มหญ้านะครับ ก็คุณสมบัติก็คือว่าสามารถยืดความสูงได้นะครับ ยืดตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาล็อกเราก็ล็อกตรงนี้ฮะนี่ล็อกความสูงนะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้ก็เหมาะสำหรับว่าเราจะหันซ้าย หรือว่าเราจะหันขวามันโยกได้ แต่อันนี้จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ใช้งานครับ จริง ๆ เราจะแค่ยืดความสูงเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะกดลงให้มันก้มก็ได้ หรือว่าจะให้มันเงยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็น basic เป็นแบบมาตรฐานที่เราใช้กันทั่วไปเนาะ ส่วนเวลาใช้งานใช่ไหมครับ ส่วนเวลาใช้งานเวลาเราใช้แบตเตอรี่ นี่เราก็เช็คแบตก่อน ตัวนี้แบตเดี๋ยวผมจะทำการชาร์จก่อนเนาะสัก10 นาที อันนี้สถานะแบตไม่ได้ขึ้นแสดงว่าแบตไม่ได้ชาร์จมา พอมีแบตได้ลองอยู่ เวลาใช้งานนะครับ เวลาใช้งานให้เราใช้นิ้วโป้งครับ กดปุ่มตัวนี้ลงไปก่อนมันจะเป็น safety switch กดลงไปก่อนแล้วเราก็ค่อยกำตัวนี้นะครับ กำ
หมายความว่า
มอเตอร์ถึงจะใช้งานได้นะครับ กดแค่ครั้งแรก กดแค่ครั้งแรกเฉยๆถ้าเราไม่กดเลยอย่างเงี้ยครับ สวิตช์มันจะไม่ลง ต้องกดก่อนแล้วค่อยกำ สวิตช์ถึงจะทำงาน ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเวลาเราตัดขอบบ้านขอบโอ่งขอบอะไรเงี้ยครับ มันก็จะชน ใบตัดเราก็จะไม่ไปโดนตัวขอบบ้าน หรือว่าเราเปิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ต้องระวังเวลาเราตัด เอาลงไว้จะดีกว่า ถ้าเกิดเอ็นหมด ถ้าเกิดเราตัดไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราตัดไปนานปุ๊บถ้าเกิดว่าเอ็นตัวนี้หมด เราสามารถกดตัวนี้ครับ แล้วก็ถอดออกมา ถอดมานะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ ดึงนี้ออกมาปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็คลายตัวเอ็นออกมาได้ครับ คลายตัวเอ็นออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาร้อยใส่ หรือถ้ามันหมดเลย ถ้ามันหมดในกอนี้เลยใช่ไหมครับ เราก็ซื้อเป็นอะไหล่เอ็นมาใส่ได้ เอ็นก็เป็นเอ็นทั่วไป เอ็นตัดหญ้าหรือเอ็นก่อสร้างก็ได้ เราก็ใส่แล้วก็เอามาร้อยเข้ารูเหมือนเดิม ปึ๊บ เราก็ใส่ เราก็จัดใส่เอ็นดีๆปึ๊บ เราก็ใช้ตัวล็อกกดเข้าไปที่เดิม ปึ๊บเรียบร้อยครับ แค่นี้เอง ส่วนวิธีดูแลรักษาใช้งานเสร็จวิธีดูแลรักษาก็คือ เราควรจะมีพวกแปรงทาสีแปรงเก่าๆหรือว่าเป็นพวกตะเกียบเก่าที่เราไม่ได้ใช้งาน หรือเรามี blower เป่าลมนะครับเรา